Bitcoin พอจะเป็น infrastructure ที่สำคัญของโลกการเงินในอนาคตได้ไหมครับ ถ้ามันไม่เป็นมันก็คือตาย ผมมองแค่นั้นเลยนะ Bitcoin มีอนาคตแค่ สอง อย่าง คือมันจะกลายเป็นกระดูกสันหลังของระบบการเงินของ commerce และ trade ในโลกยุคใหม่ ต่อจากนี้อีกประมาณอย่างเร็วก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปี อย่างช้าก็ประมาณ ร้อยถึงร้อยสี่สิบ ปี ถ้ามันไม่สามารถเป็นได้ก็คือตายมูลค่าศูนย์และนี่คือการทดลองที่ล้มเหลวนะฮะเป็นการทดลองในการที่จะแหกกฎเขาเรียกการทดลองที่จะแหกกรงออกมาจากระบบการเงินที่ถูกควบคุมโดยกฎหมายแล้วล้มเหลว ซึ่งก็จะต้องมีการทดลองใหม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต แต่ว่าก็นึกไม่ออกว่ามันจะถูกทำลายหรือถูกทำให้ล้มเหลวได้อย่างไร แต่ประเด็นคือเราไม่มีทางรู้อนาคตมันอาจจะมีfactor อื่นที่เรายังคิดไม่ถึงในวันนี้ ผมถึงยังเตือนเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยงนะการศึกษาทำไมเราต้องมานั่งทำแบบว่าคอนเทนต์เพื่อการศึกษากัน เพราะว่าคุณควรที่จะศึกษาแล้วไปคิดเอาเอง คือไม่ได้พูดแบบว่าปัดรำคาญหรือว่าไม่รับผิดชอบนะ แต่ว่ามันจำเป็นที่ที่ที่เวลาคือคือถ้าเราไม่สามารถคิดได้เองเวลาที่มีfactor ต่างๆ เกิดขึ้นคุณทำยังไงคุณต้องมานั่งรอคนอื่นว่าเขาจะบอกว่าจะคิดยังไงจะทำยังไงถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างสำหรับ Bitcoin ผมก็มองอยู่เรื่อยว่าถ้า network มันถูกแทรกแซงได้ ถ้าอัตราการผลิตของมันถูกเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของมันถูกเปลี่ยนแปลงไปตาม whims หรือเขาเรียกว่าตามอำเภอใจของกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งได้เนี่ยก็คือจริงๆมันก็หมดประโยชน์ในการเป็นสกุลเงินที่จะสามารถปลดแอกมนุษยชาติจากระบบของเงินที่อยู่ภายใต้ระบบของการสร้างหนี้ของระดับมหาอำนาจที่ใช้กฎหมายและอำนาจทหารในการควบคุมโลก แต่ถ้ามันยังสามารถต้านทานตรงนั้นได้แล้วมันเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็น bet ที่ที่คุ้มค่าแก่การ bet นะครับปัญหาของ Bitcoin ตอนนี้คืออะไรครับ ไม่รู้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มันก็ค่อยๆค่อยๆมันค่อยๆโตของมันไปช้าๆ ส่วนตัวผมอาจจะอยู่กับมันลึกเกินไป ผมต้องบอกว่าผมเห็นปัญหาไหมมันเป็นปัญหาเชิงเทคนิคหลายอย่าง แต่มันก็มีการแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าโดย fundamental โดยเชิงโครงสร้างเนี่ยโอ้มันผ่านการศึกษาวิจัยมากว่า สี่สิบ ปีนะฮะผมเชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะไม่ใช่ไม่ใช่เด็กๆแฮกเกอร์ที่ไหนนะแต่ว่าจริงๆ ไม่น่าจะใช่โปรแกรมเมอร์ด้วยซ้ำถ้าใครได้เห็น source code ในโลกของของเศรษฐศาสตร์การเงินโดยเฉพาะทางด้าน AustrianEconomics เป็นเวลานานหนึ่งคำที่ก็นำมาใช้บ่อยๆ ในยุคแรกๆ ก็คือคำว่า fiat currency ซึ่งเป็นคำที่นักเศรษฐศาสตร์สำนักเอ่อเคียนเซียน หรือสำนักเรียกว่า conventional ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ได้พูดกันเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นคำนี้โผล่ขึ้นมาก็เรียกว่าเป็นคำที่หลายคนไม่รู้จักในยุคแรกพอสมควรนะฮะมันเป็นศัพท์ที่ใช้กันในหมู่พวกนักเศรษฐศาสตร์สำนักออสเตรียน เราก็จะค่อนข้างเห็นพื้นเพเข้ามาแล้วล่ะว่าเขาศึกษามุมมองอย่างน้อยก็เป็นคนที่ศึกษามุมมองความคิดนะฮะของของเศรษฐศาสตร์แบบดั้งเดิมมาศึกษามุมมองความคิดของ hard money ของ SoundMoney มา เราต้องการที่จะสร้าง digital hard money ขึ้นมาจริง ๆ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากการพูดคุยหรือจากโค้ดของเขาหรือจากวิธีการออกแบบ แล้วผมมองว่ามันก็สามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างสวยงามมาตลอด แล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ เท่านั้นเองนะครับอย่าลืมว่าราคาตอนนี้ก็ยังสูงกว่าเมื่อตอนโควิดเริ่มต้นอยู่ประมาณ สิบ เท่านะ แล้วมันก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะ หรือว่าใครได้ฟังสัมมนาที่ผมอธิบายว่า Bitcoin คืออะไร ที่เปิดเป็น Public ครั้งแรกๆตอนช่วงปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้น Bitcoin หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญถึง สองร้อย เหรียญ นะครับ ก็ไม่ได้บอกว่ามันคือกำไรเพียงแต่ว่าหมายถึงว่า มันไม่ได้ตาย คือหลายครั้งเราจะเห็นว่า Bitcoin มันถล่มลงมาเยอะๆ มันลงมาเยอะๆ ครั้งนี้เป็นครั้งที่มันลงอ่อนที่สุดตั้งแต่มันเคยลงมาสำหรับการลงครั้งใหญ่ อาจจะยังยังไม่สามารถเรียกว่าการลงครั้งใหญ่ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าแบบตายแล้วจบแล้วนะฮะหมดอนาคตแล้วถ้าไม่แก้ปัญหาไม่สามารถไปต่อได้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วคือมันทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้น ไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปนะนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วย